ค่ะกลับมาติดตามเกาะกระแสโลกกันต่อค่ะ ช่วงนี้นะคะมีเรื่องเกี่ยวกับมลพิษมาฝากค่ะ
เป็นมลพิษเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในกรุงนิวเดลีที่ประเทศอินเดียนะครับขณะนี้กำลังประสบกับปัญหามลพิษทางอากาศอย่างหนักนะครับเนื่องจากว่าการเติบโตการขยายตัวทางเศรษฐกิจของประเทศอินเดียรถก็มากขึ้นนะครับผู้คนก็มีการใช้อะไรต่างๆที่มันฟุ่มเฟือยมากยิ่งขึ้นก็เลยส่งผลให้กรุงนิวเดลีขณะนี้นะครับเป็นเมืองที่ถือว่าประสบปัญหากับมลพิษมากที่สุดในโลกแล้วครับ
อืม ค่ะ และปัญหานี้นะคะก็ส่งผลกระทบต่อเรื่องสุขภาพของผู้คนในเมืองด้วย ซึ่งทางรัฐบาลค่ะก็มีมาตรการที่ดำเนินการพยายามที่จะควบคุมเรื่องของปัญหามลพิษแล้ว แต่ว่าดูเหมือนจะยังไม่เพียงพอค่ะ ที่นู่นจะมีปัญหาหนักแค่ไหนเดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะ
กรุงนิวเดลีนั้นแทบจะไม่ต่างกับกรุงเทพนะครับเนื่องจากว่าจำนวนของรถยนต์ที่เพิ่มขึ้นแต่ละวันเนี่ยนับพันคันเลยนะฮะที่ท้องถนนในกรุงนิวเดลีเมืองหลวงของอินเดียทำให้เกิดส่งผลปัญหาทั้งการ
Cancer
อืม
จราจรที่ติดขัดแออัดและก็สภาพอากาศตอนนี้เนี่ยอยู่ในขั้นที่เรียกว่าเลวร้ายเลยทีเดียวนะครับปัญหานี้เนี่ยสืบเนื่องมาจากสภาวะของเศรษฐกิจของอินเดียที่เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับก็เลยทำให้คนอินเดียนั้นมีฐานะที่ดีมากขึ้นมีกำลังซื้อรถยนต์มากยิ่งขึ้นซึ่งนอกจากควันพิษจากรถยนต์ในท้องถนนแล้วนะครับก็ยังมีควันพิษจากโรงงานถ่านหินเรื่องของมลพิษจากโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆที่ปฏิบัติการทั้งวันนะครับก็เลยกลายเป็นปัจจัยทำให้สภาพอากาศนั้นย่ำแย่และก็เลวร้ายลงกว่าเดิม
ค่ะ อืม ค่ะซึ่งแพทย์จากสถาบันโรคปอดและก็หัวใจในกรุงนิวเดลีค่ะ เผยว่าผู้ป่วยทุกคนค่ะที่มีปัญหาทาง
You know, the lung disorders,
เดินหายใจ
especially the chronic bronchitis, the emphysema, the bronchial asthma.
ล้วนแล้วแต่ มาจากการที่ต้องสูด ดมควันพิษบนท้องถนน
And over a long period of time, you know, because of the carcinogens
เข้าไปเป็นประจำทุกวัน โดยที่ อาการของผู้ป่วยก็
which may be there,
มีตั้งแต่อ่อนเพลีย
you know, some of these patients may develop, uh, you know,
หายใจติดขัด แต่ว่าบางคนค่ะหนักจนถึงกับว่าต้องนอนพักที่โรงพยาบาลไปตลอดเลย ไม่สามารถกลับไปใช้ชีวิตแบบปกติได้ค่ะ
ดรมาโนช กอเอลนะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านระบบทางเดินหายใจก็บอกว่ามลพิษทางอากาศในเมืองใหญ่นั้นส่งผลให้ประชาชนมีความเสี่ยงแทบจะทุกโรคที่เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจนะครับไม่ว่า จะเป็นโรคปอดเรื้อรัง
You look at the X-ray, you find there's a trapped lung, trapped air.
หลอดลมอักเสบภูมิแพ้แล้วก็แน่นอนว่าเป็นที่มานะครับว่าหากสูดดมไปนานๆเข้าเนี่ยก็จะส่งผลนะ
อืม
ครับกระทบกับ
Air pollution is very common cause of
ความเสี่ยงที่จะเป็นโรคมะเร็งปอด
ค่ะ
แล้วก็เนื่องมาจากว่าในอากาศนั้นก็มีเรื่องของสภาพอากาศที่เสี่ยงนะครับต่อสารที่ปนเปื้อนในอากาศเป็นจำนวนมากก็ส่งผลให้เกิดโรคทุกชนิดเลยที่เกิดขึ้นกับทางเดินหายใจ
อืม อืม ค่ะและสภาพอากาศในกรุงนิวเดลีค่ะต้องบอกว่าย่ำแย่มาเป็นเวลานานแล้วแต่ว่าช่วงปีช่วงไม่กี่ปีหลังมานี้รู้สึกว่ามลพิษจะมีปริมาณเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยแม้ว่าผู้ขับขี่สกูตเตอร์นะคะหรือว่าผู้คนที่ขี่จักรยานในเมืองเนี่ยจะพยายามสวมหน้ากากป้องกันแล้วแต่ว่าก็ไม่สามารถปกป้องมลพิษได้เต็มที่ค่ะ และข้อมูลล่าสุดจากรัฐบาลของอินเดีย เปิดเผยค่ะว่าปริมาณมลพิษในกรุงนิวเดลีสูงกว่าที่มาตรฐานกำหนดไว้ถึง เก้า หรือว่า สิบ เท่าเลยค่ะ
ทำให้ปัญหานี้ก็หน่วยงานองค์กรต่างๆนะครับก็ออกมาเรียกร้องนะครับให้รัฐบาลอินเดียต้องเร่งมาตรการในการแก้ไขอย่างเร่งด่วนแล้วนะครับและชี้ว่าปัญหามลพิษที่เกิดขึ้นในกรุงนิวเดลีนั้นเลวร้ายที่สุดในโลกแล้วขณะนี้นะครับและถือว่าเป็นสิ่งเสมือนกับว่าเป็นฆาตกรที่มองไม่เห็นเนื่องมาจากว่าแค่เดินตามท้องถนนเฉยๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นอันตรายต่อสุขภาพแล้วก็ต่อร่างกายนะครับเกิดการเจ็บป่วยได้แล้วเพียงแค่สูดเอาควันพิษเข้าไป
อืม ค่ะทางนี้ค่ะเจ้าหน้าที่รัฐบาลค่ะจากองค์กร Right to Clean Air หรือว่าองค์กรที่ทำหน้าที่กำจัดมลพิษก็ออกมาบอกว่าทุกวันนี้ความ
That literally translates into one death per hour due to air pollution related diseases.
จริงรัฐบาล มีกฎหมายที่ เข้มงวดอยู่แล้ว แต่ว่าการขยายตัวของ เมืองเนี่ยเป็นไปได้อย่างรวดเร็ว
And this is truly scary.
แล้วก็ทางรัฐบาลก็เลยควบคุมไม่ได้ทั้งหมดค่ะ ซึ่งเรื่องนี้ก็สร้างความกังวลแก่นักอนุรักษ์นะคะ โดยที่พวกเขาไม่อยู่เฉย ออกมาเรียกร้องแล้วออกมาเรียกร้องมากขึ้น ต้องการกฎหมายที่เข้มงวดกว่านี้ ไม่เช่นนั้นค่ะอัตราการเสียชีวิตของชาวอินเดียก็จะเพิ่มมากขึ้นค่ะ
จำนวนของรถยนต์ที่เพิ่มขึ้นในอินเดียนะครับต่อปีนั้นเพิ่มขึ้นถึง
อืม
สามแสน คันนะครับต่อปี เพราะฉะนั้นถือเป็นตัวเลขที่สูงมากแล้วชาวอินเดียที่มีรถนะครับที่มีการซื้อรถใหม่เนี่ย
ค่ะ
ก็มักจะอยู่แต่ในเมืองใหญ่ๆ อย่างเช่นในมุมไบในนิวเดลีเอง หรือว่า
อืม
ในกัลกัตตาหรือว่าที่ไหนที่เป็นเมืองใหญ่นะครับก็เป็นสังคมเมือง แล้วก็มีชุมชนแออัดที่เกิดขึ้นเยอะมาก การแก้ปัญหาประชากรที่เยอะมากก็เป็นปัญหาที่อินเดียนั้นต้องมีการเร่งแก้ไขเป็นการด่วนครับ
ค่ะ แล้วก็ทุกวันนี้นะคะในกรุงนิวเดลีค่ะมีผู้เสียชีวิตจากการสูดดมมลพิษเข้าไปอย่างนี้ หนึ่ง คนต่อ หนึ่ง ชั่วโมง คือถือว่าเยอะมากๆนะคะแล้วรัฐบาลต้องรีบแก้ไขจริงๆค่ะ
อืมน่าเป็นห่วงนะครับเอาละครับช่วงนี้พักสักครู่ช่วงหน้ามาเกาะกระแสโลกกันต่อครับ